นะคะ เอฟ ซี คลิปแรกนะคะ ยังโหลดยังไม่โหลดเนาะก็จะไปโหลดนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจนะคะเนาะ คลิปแรกของแม่ดายังไม่โหลดนะคะอ้าวใครเนาะ อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ตั้ง
เออคอยว่าจะไลฟ์แนวนอน แต่ว่ากลายเป็นแนวตั้ง
อ๋อ
พี่สมรสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ทั้งแปดสิบท่านอยู่เป็นกำลังใจให้แม่ดาสัก ห้านาทีนะคะ โอ้โห ส่งน้องมินน้อยไปโรงเรียนนะคะ ชุดสีม่วงสวยใสเลยนะคะ ไว้น่ารักนะคะ ไว้น่ารักมากเลย อาจะให้ย่าไปโรงเรียนด้วยเหรอคะมินน้อย
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกรอตรงนี้นะ
รถรถอะไรอ่ะที่เขามา
นี่ไงเดินไปซอยนี้ไง
อ๋อรถรถเขามารับบ่รถตู้มารับบ่
รถตู้ อ๋อจะมีรถตู้มารับนะฮะ
เดินไปซอยนี้ไป
อ๋อ
เขาจะผ่านหน้าวังปูเลยนะ
นี่นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย
ไม่รู้ว่าเขาต้องเดินไงเนี่ย
อืม
รอรถก่อนรอรถก่อน
ไปยังไปยัง
คิดว่ารอรถลุงนะ
แต่ถ้าเข้าไปแล้วเห็นเพื่อนใส่ชุดเดียวกันเนี่ยก็น่าจะ
น่าจะแบบอินไปด้วยหน่อยหนึ่ง
ผ่อนคลายหน่อย
<laughs>
ถ้าสีเพื่อนแล้วก็ไม่เห็นสวแล้วต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนชุดเนี่ยเขาจะบอกว่าใช่ให้ชุดนี้
อืม
ไปกับ ไม่ใช่ยาชีแล้ว
ใช่ เออ เมื่อวานนี้แหละ ต่อไปแล้วติดเจ้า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 
อืม
พอจะเข้าห้องหรอกโต๊ะก่อนสิ
<laughs>
แต่ว่ามันก็ลองแป๊บเดียวนะเขาบอกอ่ะ
ค่ะคือ
เดี๋ยว พัฒนาการเขาชินเขาไวแล้วเขาไม่ไม่งอแงมาก
เอา
ตามมา เขาบอกว่าตามมา
โอ้ อะไรของเจ้าอ่ะ
ลงให้ตามไป
เอามาแล้วมาแล้วตู้มาแล้วนี่นี่เลย
เอารถตู้มาแล้ว โอ้ไปส่งไปส่งส่งมินน้อยขึ้นรถก่อน รถตู้มาแล้วรีบวิ่งเลยมินน้อย
ดูก่อนนะเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะเด็กๆเขาเยอะ ไกลๆเอา
จ้า ไปส่งมินน้อยก่อนนะคะ
ตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วใช่หรือเปล่า
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่เขาไม่จอดเออ
จอดแล้วจอดแล้ว
จอดแล้วจอดแล้ว
อ๋ อ
ไปส่งมินน้อยกันนะคะวันนี้ก็เป็นขึ้นรถตู้วันแรกนะคะขึ้นรถตู้วันแรกเนาะ
ไป
ให้คุณครูมารับ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละตั้งกล้องไว้แล้วก็
ไม่มันบังค่ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เดี๋ยวกับตัวตัวคนไปส่งมารถได้
จ้า
ไป
อ่ะ
ขับมาละ
อ๋อ
อ๋อนั่นไง
เขาขับมารับ
ไปแล้วนะคะ
ไปปะปะไหนเดินเดินไปดู
บายบายมินน้อย
แปรตื่นเต้นอะไรเนี่ยแปร
แม่ก็ตื่นเต้นไป
มินน้อยก็ส่ง
ตื่นเต้นทุกเรื่องไง
ส่ง
แปรนี่ตื่นเต้นทุกเรื่
นี่ป้าเขาก็จะเป็นห่วงเป็นใยน้องมากนะคะ ก็ส่งนะคะ
อยากไปดูไปไปดู
เป็นวันแรกที่ไปรถตู้เลยเมื่อวานก็ไปส่งถึง
ไปแล้วนะคะ
ขึ้นไหมขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไหม
โอ้ bye bye เลยขึ้นง่ายเลยบอก
บ๊ายบาย โอ
bye bye เลย
้บ๊ายบายแล้ว
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้องแล
โอ้ขึ้น้ง่ายอยู่
ว ขาดผ้าไม่ได้นะต้องได้มาตามเอาผ้านะ
อ้าวจะหน่อยบ่ได้ผ่า
ผ่าเรื่องผ่า
ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ห้ามลืมผ้านะ
เออ
มู่หลายบ่นะในน่ะ
จ้า
ครูมารับครูหลายเต็มรถ
เอาเหรอ
อ่ะเข้าไปก็สวัสดีค่ะคุณครู
โอ
อ้าว
เสร็จแล้วแม่ไม่ขึ้นด้วยก็
้ ว้า
ออกอาการเลย
ให้มันขึ้นไปแล้วมันวันแล้วค่ะที่ค่ะคุณครู
ฮะ
โอ้
เออ
มันว่าอะไรอ่ะ
รู้จักพูด
ย
ขึ้นไปทำไงนะ
เนาะ
ขึ้นไปแล้วบอกว่า สวัสดีค่ะคุณครู
เออ
เสร็จแล้วก็ร้องเลย
เห็นหมู่แล้วทิ้งเลยเจ๊
เออปาก
เออ
สวัสดีคุณครูก่อนแล้วก็ลาเลย
ก็ร้องแค่แป๊บเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวก็
ไปเจอเพื่อนเยอะๆไอ้มันมัน
เออ
เพราะว่าข้างในมันก็เป็นชุดเดียวกันหมดไง
พูดเก่งอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยจะแบบว่า
ขึ้นไปบนตู้เด็กที่นั่งอยู่ในนั้นก็จะแต่งชุดนักเรียนสีเดียวกันหมด
ตรงนี้ต้องขัดนะเนี่ยตะไคร่น้ำนี่ระวังลื่น
เราก็จะรู้สึกว่ามี
เออ มันต้องเอาไม้กวาดก้านมะพร้าว
มีกลุ่มคนเดียวกันมีเพื่อนมี
เอาไม่กวาดกวาดแล้วเมื่อกี้นี่มันบอกออก
ความเป็น
ต้องแปรงค่ะ
เป็นยูนิคของเขาอ่ะ
แปรงอืม
แปรง
เพราะว่าน้ำมันไหลมาอยู่
มองนี้มันพออมน้ำ
ไม่เขาอัน
มันมองนี้มันต่ำเด้ป้าน้ำมันก็มาไหลขอนมาหนีมันก็ออกมาหนีจ้า
นี่มันใส่ยางบอกป้าป้าจ๋าเขาไม่เอาใส่ยางรอบนี้บอก
ม ไม่คือนี่นะนี่น้ำมันไหลมาจากข้างบนนี่ย่าน้ำมันซึมมาจากข้างบนมันก็ไหลผ่านตรงไหนมันต่ำมันก็จะไหลผ่านลงมาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นทางน้ำลุงบอกว่าจะเจาะเอ่อให้มันเป็นทางน้ำอยู่
ไม่ได้ใช้แล้ว อ๋อมันจะมีบะไอไอไอแปลงที่เป็นด้ามยาวน่ะเออ
อ่า
เออแบบ
แปรงขัด
เมื่อกี้เขาไม่
ที่ห้องน้ำ
อืม
เมื่อกี้เอา
ที่สามมนใช้อะแบบนั้นมันจะง่าย
เอามากวาด
จ้า อืม
แปลงขัดมีด้าม
แปรงขัดห้องน้ำนั่นแหละเอามาขัดมันถึงจะได้
ไม่คือหน้าฝนมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
เออ